เอากก อ่ะทุกคนมักทั่วเฮ แซ่บบ่
เจ้าปานกา
มักไอ้ มักไอ้หายบ่เจอ แม่น
เด้
เด้อ อ๋อ อืมแซ่บแซ่บทุกคน เอา อืม
เอาเด้อนาเวนละเด้อเอ็ดเด้อ
อ่างมาทั่วแฮ กินแจ่วแซ่บแล้วนี่นะ
แซ่บ
กินเมียงตำหัวแต่ไข่
เออเอ็ดซุยเลย
อืม
ไอ้ซุยเดินเบา
เฮ้ยนี่นี่
เต้เหรอเอาสิไปได้ฮะ ลองให้เกิดนะ
บริษัทหลายมันบ่แซ่บ เหนียวได้เขาจับนะ
เอ้ยแต่ เอาละไป เพราะเลย
เยอะเยอะเยอะ
เขาให้
อ่ะ ปาด
มาลักเอา
มาลักเอา <laughs> สาวกกกับสาวแลดพาไปลักมาตัวแห่แล้วบาท <laughs> มาตัวแห่ไปตัวแห่เจ้ากก ให้เจ้าบะ
เกิน
นี่เทิงนะ
ของของอาเขา
อ๋อของน้าบาว
อืม
นี่ไปจุ่มไปจุ่มเลย แต่ตำหัวตะไคร้ได้จังเลย
แซ่บ
เจ็บแซ่บ
เอ็ดบอกหัวสีขายเท่า มีเอ็ดเจ้า มีแล้ว
อ่ะทุกคนมาเบิ่งสาวลาวปิดปักทั่วแห่ นี่แหละ ใส่ชีวิตแบบง่ายๆบ้านเฮาทุกคน หาอยู่หากินแบบนี้แหละ
เสียบ
<laughs> ถึกหน้าผากกันนะเฮ้ย
เสียตัวจะอาจุนะ ไรเร็ว เอาไว้แล้วก็ดังอันที่เอ็ดอันอืม
อืม ก็ไม่ได้ปลูกหรอกแต่ใครนี่
บอกกันดู
จับจับชาเช็ดชาเล็ดนี่ ตะกกโอนเลย
มาใหญ่เองอย่างอย่าเรียกตาย ยันเขาลัก
จานเขาลัก
ปังเมียดมีอะไรดัง
<laughs> เจ้าพาเต็มหัวเถอะ
จูไหนมาเตะแกลง
มือบ่ว่าง กบแก๊บกบแก๊บกระตุกน้ำก่อน จักจมไม่ยังเจ้าก็ได้
ไปเจอ
โอ้มากดกดก อ่าระวังเด้อน้องเอ้ยเขาป่าเขาดง งูได้
พยานนั่นเลย
<laughs> บ่ย่านบ่ ตะกี้เนี่ยเจ้าก็เห็นเลย
อ๋อแม่นแล้ว
นี่ทางนี้
เอ็ดโดนมันเรียกคือ
ตามติดชีวิตสาว ลาวมื้อนี้ เอามักทั่วแห่ไปหาลักของเขา
ไปหาลัก
หาลักเอาทุกคนเอ้ย ว่าแมนก็คือของนาบาวสาวกก สาวกกไม่ได้ปลูกบ่สาวกก
ปลูก
ปลูกกันยังบ่มาก
มากเลย
มากแล้วแต่บ่ได้เอาไปใช่
ทางพุ่น
ทางไหน
ทางพุ่น
โอ้ เชิญให้สาวแลดเด้ทางใด
เต้ยชิบเต้ยเยอะ
ทางทางบ่เต้
ทางเยิงทาง
<laughs> ทางเยิงทาง
ไกล
ไปหมดมือเลย
อืมบ่ได้เบิดมือ
<laughs> บ้านเจ้าและมีบ่อันนี้นะผู้ใดมีก็คอมเมนต์มาบอกอันเด้อ
ตัวไหนกะ
ดอนแล้วก็นี่ อันนี้ ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
อันนี้
ใช่
เด้ออืม หนาวแล้ว
ไอ้กระต่อแก
ยังมีแต่กระพุ่นเฮ้ย
จอนแน่เรียง
อ้าวทุกคนหลังจากที่เฮามาแต่อาณา หากระปูแล้ว เฮาก็ได้มากอันนี้นำมักทั่วแห่ทุกคน มื้อนี้ชาวกกก็สิ พากินอานาเมี่ยงมักทั่วแห่เด้อ
เรื่องเกย้อนเลยจำยัง
เอามาจากไร่จากสวน
อ่าแน่
เรียงอันนั้น เออบ้านเจ้าบ่มีกระปูแดงเนาะน้องเนาะ
เออเถอะ
ปอดเลอหมวกเลยมันมืดเลย <laughs> มันหอดเหือนเลยเลย
ตอนไหน
ใส่ปินหลังใส่เนาะใส่ปินหลังพี่อายใส่เยับ <laughs> นี่หล่อเท่
บุงาม
<laughs> เอา ไปสิลัง ฉันเล็ดละสิลัง
ใช่ล่ามาเรียงบนกัน
ฮาโต อืม เอาผักแล้วมีที่ขี้ต้มแล้วกินได้เหรอ
เรียว
เรียวอ๋อ เรียวกับเรียวบ่ดนเนาะคันอยู่นี่เป็นเลย พระเจ้าบ่พาคอยเว้าลาว <laughs> เดี๋ยวเขาก็เป็นแล้วมัน เรียว นี่อันนี้ครับ สบายดีจุงกระ
สบายดี
ยามแรงๆ
อืม
สิไปใส่บัดนี้
นอน
นอนน้ำบ่อาบ
น้ำบ่อาบ
ป เป็นไข้
ปรวล
<laughs>
กับเรือ อี
เฮ้ยทุกคนเลย
เด็กต่อ
อืม
จุงกิน เด็กต่อจุ๊บเนี่ยมา
กระตอปะโยงเรกระยาว
เขาโต เขาว่ายังโยมโยมเขาว่าเป็น
ปะโยงเขาว่าไปก่อน
เป็นอ๋อ
นั่นนี่
อืมอืมอืมอันนี้มันสุกแล้วเด่น
จีน
จีน
อืม
อ๋อ <laughs> กินอันนี้ได้อาย
กินคำ
บอก <laughs> ดีแล้ว
จ้าละ
จ้า
ประจานละ
เด้อก็ต่อ
อืมเอาไป โอ้นี่มาทุกคนมา กินถั่วแห่น้ำสาว สาวกกสาวเล็ดสาวเซ็ต โอ้ไออย่างอันนี้มะเขือ จะคือตำหน่อยเนี่ย จำมันเผ็ด อืม
กูยาลักตะปูตะวัน
กูเลยเหรอ
เออ
ร้อยกะ
เออ
เป็นยัง เดี๋ยวบอยบ่
เผ็ด
เอาเกลือหน่อยเด้อ
เออแน่
เจ๊บอย
เออเดมชีกินแน่
เดี๋ยวเด้อจะแมง
จะบอยลือไปบอยไป
จะเมียงเด้อเมียงยังเมียงยังชาวกก
เจ๊
เด้อ ก็คือมักตัวแห่ทุกคน
มันก็ให้ละ
มาเด้อเด้อเด้อ
เดี๋ยวเรามันก็ให้
วีลไปเบิร์นว่าวีลไปอ่ะ
เจ๊
อืมวีลไปเบิร์นบ้านเด้อเนี่ยอืม มาเด้อมาเด้อ บ้านเขาได้มีนะ โอ้ยนั่งโทรศัพท์แตกในแล้วแล้วทางกี่คันเชียวอยู่
ยามจนขี้คานกูตะบันขี้คาน กูเออปละชัง
ใช้ก็ใช้อย่างเงี้ย
อืม
อาจจะอยู่บางหยา
ดูชื่อบางอย่าง
ก็ใช้ เอาบางเงาะ
บางหยา
ใช้บางเงาะจ้ะ
เอ๊ะ
มันกินได้เหรอ เอามาดูเดี๋ยวได้บานเนี่ย เนี่ยบ่เคยกินกันมากิน
เยอะ
ไปยังเฮ้ย
จะตะระตะบูเยอะ
ชื่อยามันติดคอไว้ ยาแพง ดังปักปัก <laughs> เกลือ เพชรเอดีทุกคนเลย อันนี้เอา กินแบบได้บาทหนึ่ง กินแบบได้แหละ
จ้าแบบแหลม
อืมจ่าแบบแหละ อันนี้ทำไมชมเนี่ย เป็นไอติด ติดติดบัตรนำเสร็จแล้ว อ้าวโอ้ เบิ้ง
ฮะ
อะไร
อะไรก่อน มันก็พอ
ลองดู
น่ะอย่างนั้นหรอ
อันนี้เป็นหลักอ่ะ
เรียงอะไรเรียงฮะ
ตรวจทั้ง
จุแมงเด้อ
เรียมเลยยังได้
จานเด้อเด้อ
ตรงพืช ตึงโรมพี่เอ้ย
มาเลยทุกคนเด้อ
อ้ายนั่นน่ะ
มากินเมี่ยงเด้อ เมี่ยงถั่วแห่มาแต่ไห้หลังจากที่เฮาไปสอนเลยเฮาไปหากระปูแล้วเฮาก็เห็นมักถั่วแห่กับเจ้า
น่ารักเลย
<laughs> เฮาก็ลักมาเลย <laughs> อืมเฮาก็มานั่งกิน
ช่วยกันหานั่น
อืม
คือเนี่ยคันเวลาเหาะอันไหน หางเนี่ยกันปุยดาวแอน อันพีระ อ่อยดอยเดอเสเดอ คอยสินอน หนึ่งแต่เขา
นอนบ่อาบ
นอนบ่เอา
ไปหนูบ่ให้นอนน้ำ
ชั่วโมงแก
สาม
ชั่วโมง
สาม จะหนึ่งข่าวจังมง
รอบัตรอันเลย
เขาเห็นบ้านนั้นนั่น บ้านอาหล่องเขาหนึ่งข่าวที่หนึ่งโมง เส้นเนี่ยขึ้นหนึ่งข่าวไหวแท้
อืมอืม
อิงตามมาละยาเรอะ
บ้า เออเรือเรือดอยก็คือหนึ่งข่าวทุกคน
ตอนเลย อืมแล้วอันเบี้ย
เอ้ยแล้วคือละ
อ๋อได้มาเจอให้จาง
หนึ่งข้าวก็คือเรือดอย ถ้ากินดอยก็คือกินข้าว เรือดอยเรือเด้อ
ส่วนอะไรคือ
กินไม่ได้ดังคนมีแพนแล้วดัง
น่ะให้ตะวันดัง
เออแต่ดังแสดงว่าโสด <laughs> ผู้บ่าวโสดว่าให้มีลายกว่าหมู่อีก ให้จาก หนึ่งสองสามทุกคน ทำไมชม สดชื่น
เอ็มบ่
อืม เผ็ดทุกคน เผ็ดแฮดเตี้ยว
ตลาดคันรถไทยเครื่องเบี้ยเบี้ย เบี้ยเบี้ย
Enggak.
ร้านเจ้ากอกบ่เจ้ากอก
ฮะ
ร้านเจ้าบ่
ไปก่อน
ไปเปิดร้านนะ
อาย
อ้ายอืม ผู้บ่าวนี่เต็มแน่นอน
เอาผู้เบา
บ่มีผู้บ่าว บ่มีไผมาเล่นเลยยามนี้ อย่ามาทางดีเลยเขามาเล่นกลางคืน
ยามนี้เขามาเล่นแต่ผู้สาวบ่อยากอยู่นำซื่อๆเราอยากนอนแล้ว
เป็นหยัง อืม
หนาว <laughs> อยู่มาได้แหละหนาว
จังโมงเขามาเล่นแต่ละมื้อ
แปดโมง
แปดโมงเขาเมื่อจังโมง
เก้าโมง
อิงตาม
ยิงตามคันถึกใจก็ดึก
รู้สึกใจบ่ฮอดสมองบ่เขาไล่เมื่อยแล้ว
บ่
อืม
ผู้สาวไล่เมื่อเลย
นาน
<coughs> ลบแล้ว คือไอ้มาเนี่ยน้ำมันรถ <laughs> ชาวพันนะ ไปหอดผู้เบาว่าลูกอีก ก็ได้แบบแบบว่า
คันมาถึงใจแล้วเล่นเล่นนี้เลย
จะ และนี่เลย โอ้ เขาบ่หายบ่เนาะ บ่
บ่
บ่บ่หายเนาะ อันแบบถึกใจแล้วก็อยู่ดึกก็ได้ แจ้งก็ได้ <laughs> จึง
แจ้งก็ได้
โอ้ก็ถึกใจเนาะ ว่ายังแน่อยู่หอดแจ้ง
บ่ให้เมื่ออีกค่ะ
เฮ้อบ่ให้เมื่ออีก
อืม
อ่ะทุกคน ผู้บ่าวไทยมาเด้อ อันถึกใจนี่คือเจ้าเขาบ่ให้เมื่อเลยนะ เจ้าจะจับไว้โลด
เอาเชือกมามัดเลยค่ะ
มัดไว้เลยโอ้แต่เสร็จโหดแท้ มักผู้ใดแล้วก็มัดไว้โลด แสดงว่าเจ้าบ่มักแล้วบ่ใส่ <laughs> เจ้าบ่มัดไว้
ลายก่อนนะ
ขอก็อยากมัดอยู่
อืม และเกี่ยวและ
<laughs> ลืมแล้วเออบ่เว้าซะ
มันเบิ่นตันๆมันทนดอกไม้
ก็ได้ว่าเขาไปแปดโมงเขาก็ขึ้นนี่สิบโมงสิบสองโมง บ่ฮอดนะ มันได้ก็ช่องสามนาทีเขาก็ไปแล้วไปหาผู้ใหม่แล้ว
อืม
อื
เพราะว่ากินขนมอยู่กินเบียร์อยู่กับเขาใครเด้เขาอยู่นำ
ม โอ้เขาอยู่น้ำ
อืออยู่ดนอยู่
อยู่ดน
อยู่บ่ได้กินหยังกันเล่นนี่เลย อยู่นั่นเราบ่ได้กินขนม
อ๋อ ผู้บ่าวบ้านแถวได้หมักไปเรียนเนี่ยแกงเล่น ผม
บ่แม่น
หลายบ้าน
เมืองนองมีบ่
บ่มี
แถวแบบตังอะไรแถวตะโอ้ยมันเล่นบ่มี อืม
แกงลีนนะต้นแกงลีนปะใช่ไหม
มีแต่แกงเล่น
บ่มีแกงลีน
งานละปิด
ประเภทก็บ่มี
อาเรา
ตรัง
ตะดังเลย
เอออะไรตรังเนอะ
อืมแถวได้มาเมืองพิน
แถววิลให้เบิ่มเอียน
อ๋อบ้านบ้านเดียวกัน
อันเดียวกันก็เข้าบ่ได้แม่ลิ้นดอก แต่บ่เคยอยู่นำพ่อบ่าวแล้วเดี๋ยวนี้
บ่
อืมเดินแล้วบ่เห็นพ่อบ่าวมาลิ้นซ้ำ
อืม
ไล่บ้านบางทีเข้ามาไล่บ้านอยู่
แต่บ่เคยเล่นน้ำ
อืม
เออหมากอันนี้แซ่บเป็นน้องเลย กินแหละ <laughs> อายก เอาบางเหาะจากเหาะอะไรเนาะ
ไม่เอา
ที่บุญบุญ หมักซะแล้ว หมักซะแล้วกินกับบางเหาะ
ดังเราใส่คือบุง
เป็นยังเนาะ
กินกับปูเลยปะ
โอ้เอาบานนี้เบิ้งทุกคน จะกินกระปูสดๆเลยบานนี้ตำบักหุ่ง
โกยาวเช็ดไปยาเรียวอ่ะ
กี่ยาว
ลูกยาวเอ้ย น่ะยามาเรียวอ่ะ
กินน้ำล้างน้ำอ่ะไปเบิ้ง สาวเซ็ตเฮ็ดบาทนี่ กระปูยังนิ่มมืออยู่
ยังยัดเลย
กระปูเป็นๆเลย แทบ
โอกาสคอยอากา
เอาก็เอ้ย
ในยาวนะเบอร์เลย
เกยว่าเอ้ยเอ้ย
ไม่ ยาพูดนะ อาเหยียดอะไร เจออันทอง
ที่ห่างจะได้ไทย
ไม่ตายนะ
ปกตา
ปลาทุกคนนี่กระปูปูหน้าได้นี่นี่ โตเบิ่มเลยเดี๋ยวบอไซสาธิตให้กินกินให้เบิ่ง
จ้า
นี่ มากินน้ำบอไซ อืม กรอบสุดยอด
จ้าในประดานที่
อืม หวาน หวานหวาน
เอ็มเอ็ม
อืม เมาแน่นอน เอาเบิ้ง ประมาณปูมาเด้อนี่คือปูปูทะเล <laughs> อ่ะเฮ้ย อืมกรอบ หวานเนาะ เดี๋ยว ตัวเป็นๆเลยทุกคน บอใส่สกินแบบนี้เลยกินทีเดียวเลย มาเห็นนี่ต้องกินต้องกินให้ได้นะทุกคนได้ยังก็คือได้กิน
กันกันเลยแก
นี่ บองห่าแล้ว <laughs> ตัวเป็นๆทุกคนลุย กรอบ
จากเราในงานพระเอกเหรอเลย
อืมใหญ่ขนาดตัวนี้ เอาไปเอาไปให้มูเนี่ย ไปจะให้ค่อยปอน <laughs> ฮึบ บัดคำเดียวเลย อืมตัวอย่าง ว่านในมือมัน นี่ทุกคน ปูปูอะนะปูหิน กับปูหินทุกคน ปูอยู่ตามห้วยบ่แม่นอยู่บ่แม่นปูนานะปูหินอยู่ตามหิน มันแตกต่างกัน
โอ้จังโบ เรียงแต่คือเขา
เรียนดา
ทำ
เดี๋ยวเขาจะกินไข่มัน
เรื่องเธอ ตาเมา
ตุ่ม เราเบิร์นเลย
ก็ก็เห็นก็เห็นเห็นก็จะกินแบบนี้เลย
กดบาทเนาะ
เด้อทุกคน ครั้งแรก มาใส่
กดอ่ะ
หัวเราะมูแหละ เอาทุกคนนะ
มาในละแม่ บอกเลยนะ
ลุยนี่กระปูบักใหญ่นึงทุกคนนะ ปูไข่
อืมที่จริง
สดชื่น แซ่บ อืมใส่อีกเปิด มาเด้อทุกคนมาเด้อกินตามบุหุง
เออคุยจอกตะแวนเออคุยจอกกันติ
แต่ว่าจะจ่อชื่อเขา จุ่มเล็กเกี่ยวมันรอ
นั่นแหละแม่จอก
เอ้ยชูประตู
เจอจอกยังกี่จอกเลยโอเคเตอเมียอะไรก็
อื ม อองปูสดๆจากอันนา
เอาเอ็น
จากทุ่งนาอันนี้จากห้วย
ไอ้ไม่ใช่เนี่ยฝรั่งเหรอ
ตก็มองไก่กันเมีย
มันเกะตัดทำไม
งานต่อ
หมูล่างที่ต้มยังบ่ออกอยู่
ถ้าเรียวเจอมันจะปิดเอาดัง เออกูชอบเจอ อืมอ่านย่ำคือเราเรียนเราก็
อืม
อ้าว
แซ่บได้
ก็ไม่ใช่
<laughs> อันนี้บ่เคยกินหากินครั้งแรก
จะเคยจ้า
อ่า แซ่บ
แต่เคยบอกนี่ที่กูไปอันนี้เอง
อ่านกะ
โอ้ยอันนี้มันขี้แล้ว บ่กินแล้ว
เรล้านไหนเหรอ
อืม
ตัวนี้
ไข่มันน่ะ
นี่
ก่อน
แซ่บ
เหรอไหนเหรอ
เอาลงนะลองเบิ่ง
แหละแต่ก่อนนะ
ลองดู แซ่บหวานเลย
อ่าจ้า
เอานะ เอาทางน้อยเอาทางใหญ่ <laughs> เอาเยี่ยม
ทางนี้
อืม
เรียนระเบียบ
กินเบิดอันนั้นนะไขมันมันนะเอออันนั้นก็แซ่บหวานหวาน
เงียบเลย
เงี้ยกะ
อืม
ไอ้เกลาเลย
ใส่อันนี้ก่อนนี่ใส่ตำบักหุ่งก่อน
อ่ะใช่
<laughs>
เดี๋ยวอ่านจอละ
อืมเอาสาวกกลุยแล้วบัดนี้ แซ่บแน่นอน ฮึบ เป็นไงหวานบ่ อ่าแซ่บโอ้ยมื้อหน้าเนี่ยติดใจแน่นอน
ชวนชายแต่